โอ้โหโล่งจริงเสาไม่มีเลยมีแต่ต้นบักพร้าว <laughs> อันนี้อะไรนะ test clan ใช่ไหมหรืออะไร11ใช่ไหม test clan หรือ11เนี่ย test clan นะ โอเคมาแล้ว อุ้ยยิงก้อนเมฆไป1เม็ด ไม่แต่งตัวตึงจริงเลย อุ้ย
First blood.
YO ชิคาบุ แต่สาวบางโพนั้นกูจริงๆแต่ สาวบางโพนั้นกูจริงๆ พี่ผ่านไหม ผ่านไหมครับแล้วได้กี่หัวเมื่อกี้เนี่ย4ไหม ใช่ไหม ตึงอยู่นะผ่านอยู่เราจะเข้าไหมล่ะ แล้วคนนี้เดี๋ยว โอเคเดี๋ยว ผ่านอยู่ตึงอยู่แต่เราไม่มีแคนเหรอเรียกตึงขนาดนี้อย่าว่าไม่มีแคนเถอะ กูตั้งไอวอ ตั้งไอวอต่อยอด กฐินผ้าป่าหรือเปล่า
First blood.
เข้าใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวพี่เชิญเกมเดี๋ยวพี่ออกไป นี่ว่ามีแคนแล้วเห็นเล่นตึงๆ เข้ามาแบกพี่หลายเกมมากเลย สี่หัวชิวๆเลย แต่ว่าตึงนะ มันต้องสเต็ปบู๊บู๊แบบนี้วิ่งใส่วิ่งใส่อย่างนี้แหละ หัวแคนถูกใจเลย เฮ้อทำไม เอาสาวบางโพไปสาวบางโพนั้นกูจริงๆ นะผมคือคนแฮกรหัสนี้ ยังไงงง อธิบายด้วย รหัสใครอะไรยังไง อุ้ย เรียนระยะไหมเรียนระยะว้า ขอโทษครับผมขอโทษ เฮ้ย โอ้ชักปืนอยู่เมื่อกี้
First blood.
<coughs> เรานี่ก็สายเก็บปืนอย่างเดียวเลย ผมไปแฮกมา ไปแฮกรหัสใคร ทำไมเราเป็นคนแบบนี้ เราไปแฮกรหัสใครมา สารรูปมาเดี๋ยวนี้เอ่ยสารภาพมาเดี๋ยวนี้ ผมไม่ใช่คนที่เล่นฟรี stream พูดก่อนนี้แน่ ใช่เหรอ ใช่เหรอ มาพี่เล่นสไนนะ ลูกซองวิ ไม่โดน อุ้ยยิงฟ้าไปหนึ่งจังหวะ
First blood.
ขอลูกซองแล้วกันนะ พี่ผมแฮกคืนได้แล้ว <laughs> เราไปตลกเหรอเราไปตลกใช่ไหมเนี่ยฮะ เราอยู่คณะไหนนี่ แม่งอยู่ดีๆมันก็แฮกแน่แฮกตัวเองหรือเปล่าโอ้โห เราอยู่ตลกคณะไหนเนี่ย ฮะ ไม่ฮะ <laughs> แน่แน่ อยู่คณะไหนอยู่คณะไหนเอาดีๆอย่างว่า ผมไม่ใช่คนที่อะไรโอ้ยเนาะแต่งเรื่องเก่งแต่งเรื่องเก่งมาก โอ้โหเอียงว่ะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
First blood.
แบบนี้ก็ได้เหรอ <coughs> ผมโดนแฮกรหัส เดี๋ยวลองเอาไปเล่นไปพูดแบบนี้กับ stream อื่นนะ เขาว่าเขาจะพูดเหมือนพี่นี่แหละใช่เหรอ เราเมาท่อมหรือเปล่าเนี่ยเรากินน้ำท่อมไหมเนี่ย นะ โอ้แต่งเรื่องเก่ง ครับครับด้วย นี่เราต้มน้ำร้อนใส่น้ำท่อมกินทุกวันใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มันถูกกฎหมายแล้วแต่กินเยอะก็ไม่ดีนะ กินได้แต่ห้ามติด มันก็เหมือนเอ็มร้อยอ่ะน้ำท่อมอ่ะ หรือเปล่าพูดเหมือนเคยกินเลยพี่นี่พี่ไม่เคยนะ แต่เขาบอกว่ากินแล้วมันจะทำให้ทำงานขยันแบบว่าทำงานแล้วไม่เหนื่อยอ่ะแบบดีดอ่ะ อุ้ย ลูกซองอ่ะ โอ้ยเข้าเม็ดเดียวเอง54มือมองฟ้า เมื่อกี้โดนอะไรเกาะก็ไม่โดน พี่น้ำมะพร้าวช่วยอะไรนะ ช่วยให้สดชื่นครับใส่น้ำแข็งด้วยอร่อยอร่อยถ้าปั่นก็ดีเลย <laughs>
First blood.
ผมเห็นมา ลุมซื้อ มันอร่อยนะพี่ก็ไม่ได้กินนะ พี่แนะนำถ้าเป็นมะพร้าวนะมะพร้าวเผาอ่ะไอ้ที่เขาเอาเปลือกออกหมดอ่ะเขาลูกขาวๆอ่ะอันนั้นอร่อย หวานอร่อย สดชื่น ดีนะ มันก็เหมือนน้ำแร่น้ำแร่จากธรรมชาติอ่ะ <coughs> กินบ่อยๆก็ดีสุขภาพดีแข็งแรง แต่ก่อนไม่หมด เดี๋ยวนี้หมดเหรอแสดงว่าอร่อยแสดงว่ามะพร้าวเขาต้องหวานแน่นอนเลย น้ำมะพร้าวเขาหวาน โอ้โหปืนลูด โอ้ เราเจอปืนลูดอีกแล้วเหรอเนี่ย ป้าจังซ้ำจังช่วยด้วย
First blood.
เอาปืนอะไรยิงพี่เมื่อกี้เนี่ย Desert เหรอ เฮ้ยมาลูดปืนคืนด้วย <laughs> เอา late อีกแล้ววันนี้ พี่ว่าจะลงบ่าย 3มัน late มาอีกแล้ววัยรุ่นเอ้ย ไหน ปืนลูดเหรอลองดิพี่ไม่เคยใช้ปืนลูดไฮไลท์สักที แต่พอข่าวบอกว่ามีคนซื้อน้ำมะพร้าวแล้วคืนนั้น 4-5 ยกอ๋อมันขายดีเพราะข่าวนี้ใช่ไหม ใช่เหรอ เดาหลาย <laughs> หมดเลยถือว่ามันเป็นการตลาดหรือเปล่า วุฒเพกเกอร์ โอ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ย นัดหนึ่งพี่แตก
First blood.
แตกจริงด้วย กดไลค์ไม่ทัน เขาเอาจริงแล้วเขาอ่อนให้พี่เขาจะแบบตบพี่คืนแบบ 7-6 เงี้ย แน่นอนเลย เทเด็ดเทเด็ด เทเด็ด
First blood.
เรียบร้อย พี่ถ่ายคลิปไปเที่ยวให้ดูหน่อย เออ พี่ยังไม่มีเวลาไปไหนเลยอ่ะ